คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดี อี พี ที่สี่ คลิปนี้แอดมินก็มีเลขสลากสัญจรร้อยเอ็ดมาให้ดูกันค่ะ พร้อมกับอีกสามแนวทาง จะมีแนวทางของแอดเศรษฐา หนุ่มสุพรรณ แล้วก็เลขดังคนบ้านสวายนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นเราก็มาดูเลขสลากสัญจรกันก่อนค่ะ สัญจรรอบนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวกับจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง เลขลำดับผู้ว่าลำดับที่ห้าสิบเจ็ด เลขอายุผู้ว่าอายุหกสิบ เลขทะเบียนผู้ว่าทะเบียนหนึ่งหกเก้าแปด และเลขรหัสโทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม ค่ะ ถ้าดูจากสถิติของเลขสัญจรที่ออกสัญจรหกงวดหลังสุด ก็จะติดหลักเก้าทั้งหกงวดเลยนะ จะมีเลขทะเบียนผู้ว่าหนึ่งหกเก้าแปดนี่แหละค่ะ ที่ติดหลักเก้ามาเหมือนกัน ก็มาดูกันว่าเลขสัญจรงวดนี้จะมาตัวไหนกันนะคะ ต่อกันกับแนวทางของหนุ่มสุพรรณ งวดที่ผ่านมาแนวทางของหนุ่มสุพรรณก็หลุดไปค่ะ และงวดนี้หนุ่มสุพรรณก็พร้อมแก้มือสู้สัญจรจังหวัดร้อยเอ็ด โดยในงวดหนึ่งกันยายนได้วางเลขเด่นมาให้เป็นเลขเจ็ดกับเลขแปด สองตัวให้เน้น เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า กับแปดหก สามตัวให้ แปดเจ็ดห้า เม็ดเดียวค่ะ สำหรับสถิติการสู้สัญจรของหนุ่มสุพรรณ งวดหนึ่งกุมภาพันธ์ที่จังหวัดสงขลาออกศูนย์เก้า สอบผ่านเก้าศูนย์นะคะ และในงวดหนึ่งมิถุนายนที่จังหวัดชัยนาทเลขออกห้าเก้าสาม แต่ว่าหนุ่มสุพรรณให้ห้าหกสาม เกือบจะแตกสามตัวเหมือนกันค่ะสำหรับงวดหนึ่งมิถุนายนนะ ก็ไม่แน่นะคะ เลขของหนุ่มสุพรรณอาจจะมาแตกสามตัวในงวดนี้ก็ได้ค่ะ มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ตามมาด้วยแนวทางของแอดเศรษฐา ซึ่งงวด สิบหก สิงหาคมแนวทางของเขาก็หลุดเหมือนกันนะ แต่ว่าเขามีผลงานในงวดก่อนๆที่มี สี่หก เข้าสองตัวล่างตรงๆเลยค่ะ งวดนี้ก็มาสู้สัญจรกันใหม่กับแนวทางของแอดเศรษฐา หนึ่ง กันยายน เลขขนมไทย สองตัวจะมีเลข สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดแปด เจ็ดหก สี่สอง สองสอง สองห้า กับ หนึ่งเก้า เด่นที่สุดเลข เจ็ดแปด กับ หนึ่งเก้า นะคะ ในส่วนของเลขสามตัว สองหางเน้นๆก็คือเลข แปดสี่เจ็ด กับ สองสี่สอง หนุ่มสุพรรณก็ให้ เจ็ดหก มาเหมือนกันเลยค่ะ เจ็ดหก ก็เพิ่งจะออกไปในงวดที่แล้วนี่เองนะ สำหรับเลขสามตัวของแอดเศรษฐาให้ แปดสี่เจ็ด หนุ่มสุพรรณให้ แปดเจ็ดห้า ก็มีความใกล้เคียงกันอยู่นะคะ ก็มาลุ้นกันว่าทั้งสองสำนักจะสอบผ่านสัญจรในงวดนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกันกับแนวทางของเลขดังคนบ้านสวาย ซึ่งมีผลงานเดินดีมาสามงวดติดแล้วค่ะ โดยในงวดล่าสุดที่แอดมินนำมาลงให้ งวด สิบหก สิงหาคม เขาสอบผ่าน สาม ตัว เลข หกเจ็ดแปด เข้า สาม ตัวกลับนะคะ สำหรับอีก สอง งวดก่อนหน้านี้ ก็จะมี หกสาม เข้า สอง ตัวบนฟ้าในงวด สิบหก กรกฎาคม และก็มี หกสี่ เข้า สอง ตัวล่าง ในงวด หนึ่ง สิงหาคม งวดนี้ก็มาลุ้นกันกับงวดที่ สี่ ของเลขดังคนบ้านสวาย หนึ่ง กันยายน เลข สาม ตัว มีเลข หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งแปด สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งแปด หกหนึ่งแปด หกหนึ่งเก้า หกศูนย์แปด กับ หกสามเก้า เลข สอง ตัว มี สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามแปด สามเก้า เจ็ดหก ห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า หกห้า กับ เจ็ดห้า ตัวเลขก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ โดยจะมีตัวเลขที่ตรงกันกับอาจารย์ปรีชา เลข สามแปด สามเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด กับ ห้าเก้า สามตัวก็ตรงกันด้วยค่ะ เลข ห้าหนึ่งแปด ตรงกับอาจารย์ปรีชาเลข แปดห้าหนึ่ง นะคะ ก็มาลุ้นกันว่าเลขดังคนบ้านสวายจะเข้าอีกเป็นงวดที่สี่ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆเลยค่ะ งวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆ สอบผ่านสัญจรทุกคนนะคะ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ